ท่อน้ำแตก แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ ตัดทำไมให้เสียเวลา เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา ซ่อมท่อน้ำแตกแบบนี้ ด้วยวิธีง่ายๆ และก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการซ่อมท่อ PVC ที่มันแตกมันรั่วมันร้าวในวันนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องตัดเราสามารถซ่อมเองได้ ด้วยวิธีง่ายๆ นี่ครับ เศษโฟมครับกล่องโฟมแบบนี้เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาซ่อมท่อ PVC ที่มันแตกมันรั่วมันร้าวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการซ่อมท่อ PVC ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำการซ่อมท่อ PVC เห็นไหมครับ ที่มันแตกแบบนี้ก็จะมีเศษโฟม แล้วก็กาวตาช้าง ถ้าไม่มีกาวตาช้างให้เราใช้กาวร้อนก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยางในรถยนต์หรือว่ายางในรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราตัดยางรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วให้เราทำการวัดขนาด นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราตัดประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราหาเชือกครับ แล้วก็หยดกาวลงไปก่อน ให้อยู่ระหว่างกลางนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราสอดลงไป สอดลงไปแบบนี้แล้วก็ให้เราหยดกาวลงไปนะครับ ดึงเพื่อให้กาวตาช้างของเราให้มันติดกับท่อ PVC ด้วยนะครับ แบบนี้ครับดึงไว้แน่นๆก่อน เสร็จแล้วก็ปล่อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันอยู่แล้วครับ แล้วให้เราใส่กาวร้อนลงไปครับ ใส่กาวตาช้างหรือว่ากาวร้อนนะครับ ถ้ามีกาวตาร้อนก็ใช้กาวร้อนนะครับแล้วเราก็ใส่แผ่นโฟมลงไปแบบนี้ เนี่ยแผ่นโฟมละลาย หยดกาวร้อนลงไปครับ แล้วก็หยดกาวลงไปอีก เราทำแบบนี้ไม่ถึง 5 นาที 10 นาทีครับ ท่อ PVC ของเราก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นกาวร้อนจะร้อนไวนะครับ ละลายไวกว่า ถ้าเราไม่มีกาวร้อนเราก็ใช้เนี่ยครับ กาวตราช้างนี่แหละครับ ง่ายที่สุด อันนี้เราก็หยดลงไปอีก นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราปะแค่นี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วให้เรารอจนกว่ากาวจะแห้ง หรือว่าโฟมของเราแห้งนะครับ แล้วเราค่อยเปิดน้ำ น้ำจะไม่รั่วแน่นอน เพราะว่ามันจะมียางรถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านในด้วยนะครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์ก็คือตัวทำให้น้ำไม่รั่วนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ เศษโฟมหรือว่ากาว ไปทำปฏิกิริยาอุดท่อไว้ ไม่ให้น้ำพุ่งออกมานะครับ นี่แหละครับ เป็นวิธีง่ายๆ และก็ไม่ยุ่งยาก โดยที่เราไม่ต้องตัดท่อ PVC ในวันนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการซ่อมท่อ PVC ที่มันแตกมันรั่วมันร้าวในวันนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องตัด เราสามารถซ่อมเองได้ด้วยวิธีง่ายๆ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ